ศาสนพิธี ธรรมศึกษาชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คำบูชา วันวิสาขบูชา
คุณครูครับ แนนมีเรื่องสงสัยอีกแล้วครับ
ไหน สงสัยอะไรเหรอแนน ถามมาได้เลย
คือหนูอยากให้คุณครูสอนอ่านคำบูชาวันวิสาขบูชาให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ แนน ตั้งใจฟังดีๆนะ คำบูชาวันวิสาขบูชา ยะมัมหะ โข มะยัง ภควันตัง สารนัง คะตา โย โน ภควา สัทธา ยัสสะ จะ มะยัง ภควโต ธัมมัง โรเจมะ อโหสิ โข โส ภควา มัชชิเมสุ ชนะปะเทสุ อริยะเกสุ มนุสเสสุ อุปปันโน ขัตติโย ชาติยา โคตโม โคเตนะ สักกยะปุตโต สักกยะกุลา ปัพพชิโต สเทวเก โลเก สมาระเก สพรัมมะเก สัสสมณพรามณิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ นิสสังสยัง โข โส ภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธภควา สวากขาโต โข ปะนะ เตนะ ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วินยูหิ สุปฏิปันโน โข ปนัสสะ ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐะ ปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุไนโย ปาหุไนโย ทักขิไนโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสะ อายังโขปนะปฏิมาตังภควันตังอุทิสสะกตาปฏิฏฐาปิตายาวะเทวะทัสสเนนะตังภควันตังอนุสสริตวาปสาทะสังเวคะปฏิลาภายะ มะยังโข เอตาระหิอิมังวิสาขปุณณมีกาลังตัสสะภควะโตชาติสัมโพธินิพพานกาลสัมมตังปัตตวาอิมังฐานังสัมปัตตาอิเมทันดะทีปะทูปาทิสักกาเรคะเหตวาอัตตโนกายังสักการุปทานังกริตวาตัสสะภควะโตยะถาพุทเจ คุเน อนุสสรันตาอิมังปฏิมาคะรังติขัตตุงปทักขินังกริสสามะ ยะถาคะหิเตหิสักกาเรหิปูชังกุรุมานาสาธุโนพันเตภควาสุจิระปรินิพุตโตปิ ยาตัพเพหิ คุเนหิอตีตารัมมณตายะ ปัญญายมาโนอิเมอัมเหหิ คะหิเตสักกาเรปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะ
แล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรคะคุณครู
คำแปลก็คือเราทั้งหลายถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดแลว่าเป็นที่พึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นพระศาสดาของเราทั้งหลายและเราทั้งหลายชอบใจพระธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์ใดพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแลได้ทรงอุบัติแล้วในหมู่มนุษย์ชาวอริยกะมัชฌิมชนบทพระองค์เป็นกษัตริย์โดยพระชาติมีพระนามว่าโคตมะโดยพระโคตเป็นโอรสแห่งเจ้าสากยะเสด็จออกบรรพชาจากสากยสกุลพระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกกับด้วยเทวดามารพรหมในประชาชนกับด้วยสมณะและพราหมณ์กับด้วยเทวดาและมนุษย์ ข้อนี้ไม่ต้องสงสัยเลยพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองทรงถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีผู้ฝึกบุคคลที่ควรฝึกได้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้วเป็นผู้มีโชคอันหนึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแล ตรัสดีแล้วเป็นคุณอันผู้ได้บรรลุพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตัวอันหนึ่งพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแลเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติชอบยิ่งนี่คือสี่คู่แห่งบุรุษแปดบุคคลพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้เป็นผู้ควรของคำนับควรของต้อนรับควรของทำบุญควรกระทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าพระปฏิมานี้แลอันพุทธศาสนิกชนสร้างประดิษฐานเจาะจงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเพียงเพื่อระลึกถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยทัศนกิจแล้วจึงกลับได้ซึ่งความเลื่อมใสและสลดจิตบัดนี้เราทั้งหลายมาถึงการวิสาขบุรณมีนี้ซึ่งทราบกันดีแล้วว่าการเป็นที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นต่างประชุมยังสถานที่นี้ถือเอาเครื่องสักการะมีเทียนและธูปเป็นต้นเหล่านี้กระทำกายของตนให้เป็นเครื่องรองรับเครื่องสักการะระลึกถึงพระคุณอันเป็นจริงอย่างไรของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอยู่จักกระทำประทักษิณพระปฏิมานี้สิ้นสามรอบกระทำอยู่ซึ่งการบูชาด้วยสักการะทั้งหลายตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายถือไว้แล้วสาธุข้าแต่พระองค์ผู้เจริญดังข้าพระองค์ขอโอกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายแม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้วด้วยดีแต่ยังปรากฏอยู่ด้วยพระคุณทั้งหลายอันข้าพเจ้าทั้งหลายจะพึงรู้โดยความเป็นอตีตารมณ์จงทรงรับเครื่องสักการะทั้งหลายอันข้าพเจ้าทั้งหลายถือไว้แล้วเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณครู
จ้าเอาละกลับบ้านกันได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเรียนกันใหม่
ครับ
ค่ะ คุณครู